สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินข้าวกัน กินข้าวกันหรือยังคะเช้านี้ มันไม่เช้าเท่าไรเนาะสายแล้ว นี่อาหารของเรา มีน้ำพริก มีน้ำพริกกะปิ ปลาทูเบื่อแล้ววันนี้ไม่ทอดปลาทู มีน้ำพริกกะปิ มีแตงกวา มีมะเขือนิดหน่อย แล้วก็ กะเพราหมู กะเพราหมู ให้ทายว่าเราใส่ผักอะไร ให้เพื่อนๆทายว่าเราใส่ผักอะไร นะ พักไว้ก่อน อันนี้แกงจืด แกงจืดเต้าหู้ เต้าหู้ แล้วก็ผักรวม อันนี้บอกเลยถั่วงอก กับผักหวานบ้าน ที่เราปลูกไว้ในสวน ก็พอได้กินเลยนะ พอตัดเราเราจะตัดบ่อย พอเราตัดบ่อยเขาก็แตก แล้วยิ่งเป็นหน้าฝนด้วย เขาก็จะแตกมาให้เรากิน ให้เรากินทันเลยแหละ นี่ รู้ยังคะ รู้ยัง ว่าเราใส่ผักอะไร <laughs> มีหน่อไม้ต้ม แต่เบื่อหน่อไม้ อยากลองใส่อันนี้ดูบ้าง เนี่ย มะละกอ เพื่อนๆ มะละกอในสวนเรา เราก็มาขูดใส่ ปรากฏว่าอร่อยเพื่อนๆ เอามาใส่ผัดกะเพราหมูใส่มะละกอสับ เราเคยแต่เอาไปแกงนะ เอาไปแกงกับไก่ แกงกับปลา แกงเผ็ดน่ะ ใส่กะทิ หรือไม่ก็แกงป่าก็อร่อย แต่ไม่เคยที่ว่าจะเอามา เอามาใส่ผัดกะเพราอ่ะ เราก็ลองมาใส่ดู ปรากฏว่ามันอร่อยจริงๆ เพื่อนๆไปลองทำกันดูเลย อร่อยจริงๆ แล้วก็เป็นผักในสวนของเราด้วย ปลอดสารกินได้สบายใจ มาค่ะ มากินด้วยกัน ใครอยู่ใกล้ๆมาทันนะ โอเค ขออนุญาต กินก่อนละกัน จะกินเผื่อเพื่อนๆที่อยู่ไกลๆด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปเราช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พี่รัก แฟมิลี่ ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ